รายงานผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอโกสุมพิสัย ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานตามนโยบายสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโกสุมพิสัย และบรรณารักษ์ห้องสมุด เข้าร่วมประชุมหัวหน้ากลุ่มงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอกุดรัง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโกสุมพิสัย พร้อมด้วยครูและบุคลากร และนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากศน.มหาสารคามเกม การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโกสุมพิสัย พร้อมด้วยครูและบุคลากร เข้าร่วมโครงการ ประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัด วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอโกสุมพิสัย เข้าร่วมงานมหกรรมแข่งขันกีฬา กศน.ร้อยแก่นสารเกม ต้านภัยยาเสพติด จัดโดยสำนักงานกศน.กลุ่มร้อยแก่นสาร ณ สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่น กศน.อำเภอโกสุมพิสัย จัดโครงการสัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงาน สร้างอาชีพ มอบของขวัญส่งท้ายปี ขายของดี กศน.ราคาถูก ฝึกอาชีพให้กับประชาชน การประดิษฐ์เหรียญโปรยทานจากลอตเตอรี่เก่า กิจกรรมพับดอกกุหลาบใบเตย และการทำน้ำยาล้างจาน ณ บ้านวังโพน ตำบลขวาวไร่ ศาลากลางบ้านบ้านโพนงาม ตำบลโพนงาม ศาลาอเนกประสงค์บ้านท่าเดื่อ ตำบลหนองบอน และห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย งานตามนโยบายกศน.อำเภอโกสุมพิสัย กศน.อำเภอโกสุมพิสัยร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติในแต่ละสัปดาห์ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ บริเวณหน้าเสาธงกศน.อำเภอโกสุมพิสัย ประชุมครูและบุคลากร เพื่อรับนโยบายและการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอโกสุมพิสัย ร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเน้นย้ำให้บุคลากรทุกคนสวมหมวกกันน็อก ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนทุกครั้ง ในการใช้รถจักรยานยนต์เพื่อความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน งานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลทั้ง สิบเจ็ด ตำบล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยการพบกลุ่มนักศึกษา และค้นคว้าเพิ่มเติมจาก คิว อาร์ Code ณ กศน.ตำบลทั้ง สิบเจ็ด ตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผล การจัดการศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม งานบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย บรรณารักษ์ห้องสมุดและครูอาสาสมัครทั้ง สี่ โซน ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านหนังสือชุมชน ตำบลละ สอง แห่ง รวม สามสิบสี่ แห่ง เพื่อเป็นแนวทางพัฒนาในการประเมินมาตรฐานบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดจัดกิจกรรมบ้านหลังเรียน โดยการประดิษฐ์สมุดโน้ตจากกระดาษรีไซเคิล เพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก มอบสื่อหนังสือให้ครูประจำกศน.ตำบล เพื่อนำไปจัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อส่งเสริมการอ่าน สำหรับบ้านหนังสือชุมชน งานภาคีเครือข่ายและงานที่ได้รับมอบหมาย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเข้าร่วมประชุมประจำเดือน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัย เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายบังคมเนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัย เข้าร่วมงานประเพณีวันสุนทรพิพิธ บุญคุณลาน ของดีอำเภอโกสุมพิสัย ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัย บุคลากรกลุ่มโซนสะดืออีสาน เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมปรับภูมิทัศน์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ณ บริเวณเส้นทางบ้านแห่ใต้ บ้านดอนสันติ ตำบลแห่ใต้ อำเภอโกสุมพิสัย ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกศน.อำเภอโกสุมพิสัย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ